เนาะ อ้าวใครอยากคู่ก้อครับ
ไปเลยครับ
ครับ โอเคเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวก็ช่วยเป็นเล่นนะครับ โอเคทุกท่านครับเราจะเล่นกันทีละคน
เอาทีละคนครับ
เริ่มจากนัดก่อนนะฮะ
อ้าว ได้ไงหัวหน้าทีมโชว์ห่วยแล้ว
ไปไปนี่รอบที่แล้วต้น
ครับ
ต้นเขาปาสองดอกได้สองอันเลยนะนัด
อะไรนะ
ต้นอีปาไปสองดอกได้สองลูกเลยนะ
และที่เหลือ
เออพร้อมกันอ่ะ
อ๋ออ๋อโอ้ยิงสองอันเลยเหรอโอ้โห
เอง ต้นมันทำได้นะนัด
แหมไม่เป็นไรครับบางอย่างเราไม่ต้องทำให้เหมือนกันก็ได้
เอาเหรอ โอเค
เดี๋ยวพี่นัทจะโชว์
นัดคู่กับแฟนของนัดนะครับผม
สามดอก โดนหนึ่งลูก
แถวไหนแถวนั้นนะ จริงแถวไหนแถวนั้น
ยากไปไหม
ไม่เอา อ่ะลองดูหนึ่งสองสามลูกแรกอ้าว ได้ได้เอาได้นะไม่ได้ไม่ได้จับใส่ใหม่
เอ้า ถือว่าได้สิเมื่อกี้
อ่ะนัดดูที่สองครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เช็คศูนย์เช็คศูนย์อยู่ครับ
อ๋อ อะไรมา ลองดู
อีกสองลูก
ได้ไหมได้ไหม โอ้ให้นัดแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคลองดูลองดูลองดู
เหมือนกันพี่
อันหนึ่งสองสามอ๋อ ของนัดได้ไปสามแต้มนะครับสามลูก
อ่า แล้วได้อะไรไหมเนี่ย
นะ
ได้อะไรปะ
เดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันพะแพงจ๋าพะแพง เอาเลยนะเอาเลยนะเอาเลยพร้อมนะหนึ่งสองสามไปเลย เริ่มหนึ่งลูกผ่านไป สองลูกผ่านไป
โอ้โห
นางไปงานวัดภูเขาทองมาแน่ๆเลย เล่นได้ขนาดนี้
โอ้โห
โอ้โห ลูกอ่ะ โอ้ย
พี่ครับพี่ครับเอ่อกำลังจะบอกว่าพะแพงเขาอุตส่าห์ทำไว้ดีมากนะพี่
โอ้ สี่ลูก สี่ลูกออฟมาออฟเอ๋ยมา
เอ้
หนึ่งลูก
ย เฮ้ยยัง เออ
สองลู ก ออฟแมงเวอร์ออฟแมงเวอร์
เอ้ยยังครับยังครับ
เอาไม่ได้ละไม่ได้ละ
เงียบเลย
เอามาลองดูเดี๋ยวก่อนคุณแม็กกับคุณแม็ก
สู้ๆครับ พี่ ต้องต้องต้องฟากโน้นพี่ฟากโน้นฟากโน้น
อ๋ออันนี้ครับของเรานี้
พี่พี่เก่งแค่ไหนพี่อย่ายิงเฉียงเลยพี่มันยากกว่ายิงตรงเอ
อย่า อย่าไปเพิ่ม
เออ
อ
เออ
สามนัดสิครับ สามลูกเข้านัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
หนูขา ต้องไหมคะลูก โอเคมาพร้อมหนึ่ง สองสาม ฮัลโหลอ๋อ
ดูดูดูลูกโป่งอยู่ข้างบนนะนะ
ลูกโอ้
เออ โอ้
โอ้ยโอ้โลนโลนอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งป่ะเว้ย
เฉียวคิ้วพี่เขาไปนิดเดียวครับ
โอ้ย
โอ้ยมีใครทำได้แบบป๋าหรือเปล่า
นี่ ดู ดูปั๊มทำอย่างนี้คนที่นั่งเก่งเลยครับนั่งเก่งอยู่ตรงนี้เลยครับ เอามา
มีใครทำได้แบบนี้บ้าง
ปาเองไหมปาเองไหม เอามาลองดู ปาเองตั้งแต่แรกก็แล้วนะ โอเคไป โอ
โอ้
หนึ่งดอก พี่บอกได้เลยว่าชิโร่ค่ะลูกขา โอเคค่ะ
ไอ้คน